ได้บอกไปหุ้นลงน้ำมันลงนะคะทองคำบวกสวนขึ้นมาแล้วก็เป็นการบวกที่บวกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะจนผ่าน
ค่ะ อืม
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เริ่มย่อลงมาบ้างแต่ว่าทิศทางจะไปได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย หรือเปล่าเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะคุยกับคุณสรรพกันต์
อืม
ปัทมบริสุทธิ์ค่ะผู้จัดการฝ่ายวิจัยจากบริษัท Classic Gold Futures นะคะอยู่ในสายกับเราตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแอน สวัสดีครับคุณหอยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณสรรพกันคะ ราคาทองคำพุ่งมาร้อนแรงนะ เหนือความคาดหมายของหลายๆคนนะ
อืม
หลายคนบอกว่ารอย่อรอย่อไม่ย่อเลยนะคะ
ค่ะ
พุ่งไปถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญด้วยกัน แต่ตอนนี้ก็ย่อลงมาบ้าง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญคือราคาล่าสุด มองยังไงต่อดีฮะ เผื่อนักลงทุนจะได้วางกลยุทธ์กันได้ถูก
ใช่ค่ะ
เอ่อถ้าให้มองคืนนี้เนี่ยรอเล่นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าคืนนี้มี คืนนี้มี Fed memo นะครับ
อืม
ก็คือบันทึกการประชุมครั้งล่าสุดของเฟดเนี่ยเอ่อค่อนข้าง ต้องจับตานิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าตัวอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยที่ดูจาก Fed Fund Rate Future เนี่ยจะค่อนข้าง ไม่น่าเป็นกังวลนัก เพราะว่าดูแล้วอาจจะคงดอกเบี้ยยาวจนถึงสิ้นปีนี้ หรืออาจจะยาวไปถึงต้นปีหน้าเลยก็ได้ แต่ว่า
อืม
ล่าสุดเนี่ยตัวประธานเจเน็ตเยเลนเองก็ออกมากล่าวว่า <coughs> การ การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มีการเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเสมอนะครับถ้าถ้าหากมีสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอย่างชัดเจนจริงๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวตรงนี้เนี่ย ตัวเลขล่าสุดก็คือผลผลิต ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหรือว่าภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวแบบกระโดดกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าต้องดูว่ามันเป็นระยะสั้นหรือเปล่า แค่เดือนเดียวหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีการฟื้นตัวจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะต้องดูภาคแรงงานประกอบด้วย เพราะว่าตัวเลขเดือนที่แล้วเนี่ยภาคแรงงานเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นการ drop ลงชั่วคราวอย่างที่เจเน็ตเยเลนพูดไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าสองตัวประกอบกันภาคแรงงานดีภาคการผลิตดี โอกาสที่จะตลาดกลับมา concern เรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดภายในสิ้นปีนี้เนี่ยก็จะมีได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคืนนี้ก็เลยเป็นแรงกดดันของราคาทองคำอยู่
อืมค่ะ
เล็กน้อยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือรอจังหวะก่อนใช่ไหมคะในมุมของคุณสรรพกันต์ถึงจะเข้าไป็อ่า
นะฮะ ก ถ้าถ้าเทียบกับระดับราคาที่ขึ้นมาตลอดทางเนี่ยโดยมี
ค่ะ
Brexit เป็นตัวหนุนนะครับ การขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยถือว่า หนึ่งพันสามร้อย เป็นแนวรับที่สำคัญ โดยมีแนวรับในช่วงสั้นๆเนี่ยที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ซึ่งการขึ้นมายาวขนาดนี้เนี่ยแน่นอนจะต้องถูกขายทำกำไรบ้างนะครับ เพราะว่าตัว Brexit เนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรที่ชัดเจนถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเลยว่าจะออกมาในแง่ไหนคือคือตลาดรับทราบอย่างเดียวว่ามีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้าแน่นอน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าความเสี่ยงนี้คืออะไรและจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งอังกฤษทั้งรัฐบาลหรือว่าแบงก์ชาติอังกฤษ หรือว่าจะเป็นฝั่งยุโรปทั้ง อี ยู แล้วก็ อี ซี บี เองเนี่ยต่างฝ่ายต่างสงวนท่าทีแล้วก็รอดูซึ่งกันและกันว่า ต่างอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะออกแนวนโยบายหรือแผนการเอ่อ Brexit ออกมายังไงนะครับ ซึ่งจะตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อต่างฝ่ายต่างรอตลาดก็เลยต้องรอเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่มีใครทราบว่าเอ่อไม่มีใครประเมินความเสี่ยงได้ว่าภายในสองปีนับจากนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงอะไรที่เกิดขึ้นในขนาดใดในบ้างนะครับ
อืม
รวมทั้ง ถ้าหากมีการขยับตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมาเนี่ยอีกฝ่ายจะขยับทันทีแล้วที่สำคัญก็คือเอ่อเมื่อตลาด Forex เนี่ยมันเป็นพลวัตซึ่งกันและกันนะครับ ค่อนข้าง dynamic ในในตรงนี้เนี่ยจะทำให้ เกี่ยวโยงกันทั้งโลกโดยผ่านทางการตัดสินใจของธนาคารกลาง หลักๆประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งซึ่งเขาก็รอดูเหมือนกันว่า Brexit เนี่ยจะมีทางไปต่อยังไง
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ อย่างงั้นจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะสำหรับวันพรุ่งนี้หลายคนพอร์ตว่างๆอยู่อยากจะเข้าไปเก็บของแนะนำยังไงดีคะ
เอ่อตอนนี้ก็คือเราแนะนำตัว ราคาทองคำเนี่ยควรจะปิดสถานะรองนะครับ หรือว่าลดพอร์ตการถือครองทองคำลงชั่วคราวนะครับ โดยอาจจะปรับมาเล่นเป็น trading ในกรอบก็ได้นะครับ เพราะว่า แนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการย่อตัวทุกครั้งที่ย่อตัวไม่ว่าจะเท่าไหร่ ถือว่าเป็นจังหวะซื้อที่ค่อนข้างดีเพื่อนำไปขายแพงกว่านะครับแล้วก็ตัวค่าเงินที่ไม่ได้มีความชัดเจน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยก็คือการสวิงเนี่ยช่วยให้เงินบาท มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าเล็กน้อย หรืออย่างน้อยก็คือเงินบาทอยู่ในกรอบที่จำกัดนะครับ ตรงนี้ก็คือการปรับขึ้นของราคาทองคำเนี่ยจะส่งผลดีต่อราคาทองคำในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือฝั่งซื้อหรือขาลองไว้เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ เพียงแต่ว่า ถ้ามันเป็นจังหวะที่ย่อตัวอย่างในช่วงนี้เนี่ยที่คาดว่าน่าจะย่อตัวในช่วงสั้นๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าการต่อราคาซื้อลงสักหน่อยเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่ซื้อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสรรพกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณสรรพกันนะคะ จากทางด้าน Classic Gold Future รอจังหวะสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่สนใจจะเข้าไปในส่วนของทองคำในเวลานี้นะคะ
อืม